ท้องฟ้าครามเข้มในช่วงเย็นส่งสัญญาณว่าการเดินทางของกลุ่มเพื่อนสี่คนกำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของวันพวกเขานั่งรถมาจากกรุงเทพเพื่อไปยังจังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่จุดมุ่งหมายของพวกเขาคือการหาที่พักสงบๆในวันหยุดยาวและหนีจากงานที่เครียดมาเป็นเวลาหลายเดือน มิน อาร์ต เบล และโตโต้เป็นเพื่อนรักกันมานานแม้จะต่างคนต่างมีงานและชีวิต ที่ยุ่งเหยิงแต่ทุกปีพวกเขาก็จะหาโอกาสมาเที่ยวด้วยกันเสมอการพักผ่อนในครั้งนี้มีความสำคัญพอๆกับการได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งพวกเขาพูดคุยกันตลอดทางแบ่งปันเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ความสดใสของการสนทนากลับถูกบดบังด้วยความเหนื่อยล้าเล็กน้อยจากการขับรถทางไกล ที่พักของเราน่าจะใกล้แล้วนะเบลพูดขึ้นในขณะที่กดโทรศัพท์มือถือเพื่อเช็คแผนที่ดูเหมือนว่าอีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงแล้ว การขับขี่ผ่านไปอย่างเงียบสงบจนกระทั่งพวกเขาเลี้ยวเข้าสู่ถนนที่ดูเหมือน จะไม่มีผู้คนผ่านไปมาถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบและป่าไม้ที่ดูเหมือนจะปกปิดทางเดินไปข้างหน้าเหมือนกับว่าพวกเขากำลังเข้าไปในที่ห่างไกลจากโลกภายนอก ใกล้แล้วหรือฉันเริ่มจะหลับแล้วนะ อาร์ตพูดพร้อมกับยิ้มให้เพื่อนๆเขาพยายามเปิดกระจกรถเพื่อรับลมเย็นที่เริ่มพัดเข้ามาแต่ความรู้สึกคุ้นเคยของถนนโล่งๆกลับเริ่มทำให้เขารู้สึกประหม่านิดหน่อย ในที่สุดพวกเขาก็พบกับโรงแรมที่ดูแปลกตาตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ โรงแรมนี้ดูเหมือนจะเป็นบ้านพักหลังเก่า ที่ได้รับการตกแต่งใหม่ อย่างดีมีแสงไฟส่องสว่างจากภายในห้องพักถูกจัดเรียงอย่างเรียบง่ายแต่มีการตกแต่งที่ทันสมัย และมีสไตล์ทำให้พวกเขารู้สึกว่าโรงแรมนี้ดูดีแม้จะไม่มีป้ายชื่อหรือรีวิวออนไลน์ ดูสวยดีนะเบลพูดเมื่อมองเห็นตัวอาคารโรงแรมไม่ใหญ่แต่ก็ดูสะอาด และมีเสน่ห์ท่ามกลางความสงบที่ล้อมรอบโรงแรมนี้น่าจะเป็นที่พักที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อน พวกเขาจอดรถและเดินเข้าไปภายในล็อบบี้ของโรงแรมที่กว้างขวางและโปร่งสบายกลิ่นหอมของไม้ และกลิ่นหอมจากดอกไม้หอมทำให้บรรยากาศในนั้นรู้สึกผ่อนคลายพนักงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์ยิ้มให้พวกเขาอย่างอบอุ่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรา พนักงานชายพูดพร้อมกับยิ้ม ท่านมีการจองห้องแล้วใช่ไหมครับ ค่ะเราจองไว้แล้ว มีนตอบขณะที่เปิดโทรศัพท์มือถือขึ้น เพื่อแสดงข้อมูลการจองที่พัก พนักงานพยักหน้าแล้วเช็คข้อมูลเล็กน้อยก่อนที่จะมอบกุญแจห้องให้พวกเขา ขอให้ท่านพักผ่อนอย่างสบายครับ หากต้องการอะไรเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ กลุ่มเพื่อนรับกุญแจและเดินขึ้นไปที่ห้องพักของพวกเขาระหว่างทางมีบรรยากาศเงียบสงบ ไม่มีเสียงรบกวน จากข้างนอกทุกอย่างดูเรียบร้อย และดูสะอาดตาแต่บางอย่างในหัวของมีนกลับเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับโรงแรมนี้ แปลกดีนะทำไมถึงไม่มีรีวิวอะไรเลย มีนถามพลางเดินขึ้นบันไดไป อาจจะเพิ่งเปิดใหม่ก็ได้ เบลตอบ หรือไม่ก็เป็นที่พักส่วนตัวไม่อยากให้ใครรู้ แม้จะพูดเช่นนั้นแต่ทุกคนก็ยังคงมีความสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ พวกเขาเดินไปถึงห้องพักที่ได้รับกุญแจมา ซึ่งห้องนั้นดูสวยงาม และมีทุกอย่างครบครันตามที่ต้องการพวกเขานั่งลง และเริ่มพูดคุยกันเรื่องต่างๆ อย่างสบายใจ แต่บางทีความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้กลับเริ่มแฝงตัวขึ้นในบรรยากาศรอบ ฮ่าฮ่าการพักผ่อนในวันแรกของพวกเขาดูเหมือน จะสงบสุขแต่ใครจะรู้ว่า ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าความสงบนี้จะถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังสนั่น จากห้องข้างๆที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล คืนแรกในโรงแรมลึกลับยังคงเงียบสงบเหมือนกับที่พวกเขาคาดหวังแต่เมื่อเวลาก้าวล่วงไปถึงช่วงดึกมินเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ท่ามกลางความเงียบงันของคืนเพื่อนๆทั้งสี่นั่งเล่นกันในห้องพักใหญ่ของพวกเขาทั้งสี่คน เปิดเพลงเบาๆแล้ว นั่งพูดคุยกันถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาระหว่างทางมาแม้ จะไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจน แต่การอยู่ในห้องนี้กลับทำให้มินรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่คอยจ้องมองอยู่แม้ จะมีความสวยงามรอบตัวและความสะดวกสบายจากการตกแต่งอย่างดีความรู้สึกนั้นกลับไม่หายไป ฉันรู้สึกแปลกๆแหกมีนพูดขึ้นท่ามกลางการสนทนา เหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ เธอเพ้อไปเองไหม อาร์ตพูดพลางหัวเราะ แค่การที่เราไปเที่ยวที่ใหม่ๆ มันก็ทำให้รู้สึกแปลกอยู่แล้ว เบลและโตโต้พยักหน้าเห็นด้วยกับอาร์ตแต่มินก็ยังคงรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาดถึงแม้ว่าเสียงในห้องจะดังไปด้วยเสียงพูดคุย จากเพื่อนๆแต่บรรยากาศรอบตัวกลับเหมือนเงียบมากขึ้นจนเกินไป เวลาผ่านไปจนถึงเวลาเกือบเที่ยงคืน เพื่อนๆต่างเริ่มรู้สึกง่วงนอน และเตรียมตัวสำหรับการพักผ่อน แต่เมื่อทุกคนกำลังจะล้มตัวลงนอนมินก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ที่ทำให้เธอต้องหยุดชะงัก มันเป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เดินผ่านห้องของพวกเขาเสียงฝีเท้านั้น ไม่ได้ยิน แค่จากตรงทางเดินธรรมดาแต่มันดังขึ้นมาจากทิศทางที่ดูเหมือนจะมาจากภายในห้องพักเอง มีสะดุ้งแล้วรีบหันไปมองที่โตโต้และเบลที่นอนอยู่ข้างๆ เธอ เธอได้ยินไหม มีนถามเสียงเบา อะไรโตโต้ถามกลับพลางมองมินอย่างสงสัย เสียงเดินเสียงฝีเท้า มินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่นเครือ เบลและอาต่างพากันหยุดนิ่ง และตั้งใจฟังสองสามวินาทีผ่านไปทุกคน ก็ได้ยินเสียงนั้น ชัดเจนเสียงฝีเท้าที่เดินใกล้เข้ามาจากในห้องปกติแล้วเสียงนี้ไม่น่าจะมีเพราะห้องที่พวกเขาพักอยู่เป็นห้องเดียว ในโรงแรมนี้ตามที่พนักงานบอก เฮ้ย นั่นมันอะไร อาร์ตพูดขึ้นด้วยความตกใจ ไม่ใช่เสียงจากห้องข้างๆใช่ไหม ทุกคนลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปยังประตูห้องมองออกไปตามทางเดินที่เงียบสงัด ไม่มีอะไรผิดปกติ เลยยกเว้นความเงียบที่แฝงตัวอยู่ในอากาศทุกอย่างเหมือนเดิม อาจจะเป็นเสียงจากห้องอื่นข้างๆก็ได้ เบลพูดแต่เสียงของเธอก็ดูไม่มั่นใจเท่าไหร่ ห้องอื่น พนักงานบอกว่าเราคนเดียวที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรือมีนถามเสียงแหบ งั้นก็ต้องเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติแล้ว อาร์ตพูดพร้อมกับลองเปิดประตูห้องอีกครั้ง และมองไปยังทางเดินอย่างระมัดระวัง แต่ท่ามกลางความเงียบสงัดเสียงฝีเท้าก็หายไปแล้ว พวกเขาลงจากห้องไปในความมืดมีความรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในความเงียบ เมื่อพวกเขาเดินกลับเข้าไปในห้องและพยายามนอนอีกครั้งความรู้สึกอึดอัดก็ยังไม่หายไปไม่มีใครกล้านอนลึกลงไปท่ามกลางการคุยกันเบาๆถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในคืนนั้นทุกคนพากันนึกถึงพนักงานที่ให้คำตอบว่า โรงแรมนี้มีแต่ห้องของพวกคุณ ซึ่งดูเหมือนจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญ ในความมืดของห้องทุกคนเริ่มเข้าใจว่าบางทีสิ่ง ที่พวกเขาคิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกแปลกๆอาจจะไม่ใช่แค่การจินตนาการเท่านั้น คืนที่สองในโรงแรมลึกลับมาถึงและความรู้สึกไม่สบายใจที่มินรู้สึกในตอนแรกกลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อกลุ่มเพื่อนกลับเข้าไปในห้องพักพวกเขาพยายามที่จะไม่ให้ความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นมารบกวน แต่ในขณะที่ทุกคนพยายามหลับตาลงเพื่อพักผ่อนอากาศในห้องกลับเย็นเฉียบและเงียบสงัดอย่างผิดปกติ เวลาผ่านไปจนถึงเวลาประมาณตีสองทุกคนต่างเริ่มตกอยู่ในความเงียบที่แผ่ขยายไปทั่วห้องพวกเขากำลังจะหลับแต่ในทันทีที่ความเงียบสัมผัสถึงทุกคนเสียงหนึ่ง ก็ดังขึ้นทะลุความเงียบที่เคยครอบงำมันเป็นเสียงกรีดร้องที่แหลมและเศร้าใจจนแทบทำให้ทั้งห้องสั่นสะเทือนเสียงนั้น ดังมาจากห้องข้างๆที่พวกเขารู้สึกว่า ตั้งแต่เริ่มเข้ามาที่นี่ก็ไม่มีเสียงหรือการเคลื่อนไหวใด ฮ่าฮ่า เฮ้ยได้ยินไหมอาร์ตถามด้วยน้ำเสียงตกใจขณะที่เขาหันไปมองเพื่อนๆที่นอนอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า อะไรเบลถามเสียงแหบๆขณะลุกขึ้นมาจากเตียงและมองไปทางประตูห้อง เสียงกรีดร้อง เสียงนั้นมันดังมาก มีนพูดด้วยความตกใจในขณะที่เธอยืนขึ้นจากเตียงด้วยท่าทางตื่นตระหนก เสียงกรีดร้องดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับมีใครบางคนกำลังทนทุกข์ทรมานอย่างสุดใจมันดูเหมือน จะเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องขอความช่วยเหลือจากความเจ็บปวดจนแทบขาดใจ ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแน่ๆ โตโต้พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เสียงนั้นเหมือนมีคนกำลังจะตาย แต่ไม่มีห้องอื่นแล้วนี่ เบลพูดพร้อมกับวิ่งไปที่ประตูห้องแล้วเปิดมันออกไป เมื่อประตูห้องเปิดออกเสียงกรีดร้องยังคงดังอยู่ท่ามกลางความมืดทุกคนยืนอยู่ในความเงียบของทางเดินแต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือเสียงนั้นมาจากห้องข้างๆที่พวกเขารู้ว่าไม่มีใครอยู่เลยห้องที่เคยถูกยืนยันโดยพนักงานว่าเป็นห้องเดียวในโรงแรม ไปหาพนักงานกันเถอะ อาร์ตพูดพลางเดินไปที่เคาน์เตอร์ที่อยู่ด้านล่างของล็อบบี้ ทั้งสี่คนเดินออกจากห้องไปที่เคาน์เตอร์ในขณะที่เสียงกรีดร้องนั้นยังคงดังชัดเจน ขณะที่พวกเขาพยายามเดินไปที่ล็อบบี้พนักงานที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ยิ้ม และดูเหมือนจะไม่ตกใจแม้แต่น้อยเมื่อเห็นพวกเขามาถึง เสียงกรีดร้องมาจากไหน เบลถามทันทีพลางมองไปที่พนักงานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล พนักงานยิ้มและตอบอย่างใจเย็น ไม่มีห้องอื่นในโรงแรมนี้ครับ ห้องทั้งหมดที่มีคือห้องของพวกคุณและไม่มีใครอยู่ข้างในนอกจากคุณทั้งสี่คน แต่มัน เสียงนั้นมันมาจากห้องข้างๆ มีนพูดด้วยน้ำเสียงอึดอัด พนักงานยิ้มบางๆและพูดเสียงเรียบ เสียงอะไรครับ ห้องนี้มีแต่คุณทั้งสี่คนเท่านั้น ไม่มีเสียงอื่นนอกจากของพวกคุณ คำตอบนั้นทำให้ทั้งสี่คนรู้สึกอึดอัดมากยิ่งขึ้น พวกเขาเดินกลับไปที่ห้องของตัวเองแต่ท่ามกลางความสงบเงียบที่ดูเหมือนจะกลับคืนมามีบางสิ่งในหัวของพวกเขายังคงวงเวียนและไม่ยอมปล่อย แล้วเสียงกรีดร้องที่เราได้ยินเมื่อกี้ล่ะ โตโต้ถามขณะที่พวกเขากลับมาถึงห้อง ไม่มีทางพนักงานพูดเหมือนทุกอย่างปกติ อาจพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังคงไม่เชื่อ มีนยืนอยู่ตรงหน้าต่างมองออกไปยังความมืดรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างจ้องมองอยู่จากข้างในรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังตกหลุมพรางที่ไม่อาจหลบหนีได้ เราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว มีนพูดออกมาเสียงเบา แต่เราก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว เบลตอบ ทุกคนกลับมานั่งเงียบๆภายในห้องมีเพียงเสียงลมหรือเสียงสะท้อนของความเงียบที่บอกพวกเขาว่าอะไรบางอย่างในที่นี้ไม่ปกติไม่มีใครกล้าหลับตาลงอีกต่อไปท่ามกลางความเงียบพวกเขาทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้กำลังตามหลอกหลอนพวกเขา เสียงกรีดร้องนั้นอาจจะเป็นแค่การแสดงของความกลัวในใจแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ หลังจากคืนที่สองที่เต็มไปด้วยความสงสัย และความกลัวกลุ่มเพื่อนสี่คนกลับมานั่งอยู่ในห้องพักอย่างเงียบๆทุกคนรู้สึกอึดอัด และแม้จะพยายามหลับตาลงเพื่อพักผ่อนแต่ก็ไม่อาจหายจากความรู้สึกไม่สบายใจได้เสียงกรีดร้องที่ได้ยิน เมื่อคืนยังคงดังก้องในหัวของพวกเขาและคำพูดของพนักงานที่กล่าวว่า ไม่มีห้องอื่นนอกจากห้องของพวกคุณ ก็ยังคงวงเวียนในความคิด ถ้าไม่มีห้องอื่นแล้วทำไมเสียงมันถึงมาจากห้องข้างๆ เบลถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสน เราก็ยังไม่ได้เห็นคนอื่นเลยนะ บางทีพนักงานอาจจะไม่รู้จริงๆ ก็ได้ หรือเขาพยายามปิดบังอะไรบางอย่าง อาจพูดขึ้นในขณะที่เขาพยายามหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การพยายามปิดบัง มีนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พนักงานพูดออกมาเหมือนกับว่าเขารู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ หรือเขารู้ว่าเราไม่สามารถถามต่อได้ การพูดคุยนี้ทำให้ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของพวกเขาเริ่มกลายเป็นความสงสัย ที่ลึกซึ้งมากขึ้นทุกคนเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างที่พวกเขายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรงแรมนี้ เราอาจจะต้องหาคำตอบ โตโต้พูดเสียงแข็ง ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นที่นี่ หาคำตอบยังไง เราจะถามใครดี เบลถามในขณะที่เธอรู้สึกว่าคำถามนั้น เริ่มทวีความซับซ้อนขึ้น ไปที่ห้องพนักงานดูไหม หรือไม่ก็ห้องที่พวกเขาบอกว่าไม่มีใครอยู่ อาเสนอ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็น พวกเขาทุกคนตัดสินใจออกจากห้องและเดินไปที่ล็อบบี้อีกครั้งในขณะที่มันค่อนข้างมืด และเงียบสงัด พนักงานที่เคาน์เตอร์ดูเหมือนจะไม่ประหลาดใจเลยที่เห็นพวกเขากลับมา คุณต้องการอะไรครับ พนักงานถามอย่างใจเย็นเหมือนเดิม เราต้องการดูห้องที่ไม่มีใครอยู่ มีนพูดพร้อมกับความรู้สึกที่ยากจะอธิบายได้ เราอยากรู้ว่าอะไรอยู่ในนั้น พนักงานยิ้มบางๆและพูดออกมาอย่างใจเย็น ห้องนั้นไม่มีอะไรครับ มันเป็นห้องที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปพักหากท่านอยากดู ก็สามารถไปดูได้ครับ ทั้งสี่คนเดินตามพนักงานไปที่ทางเดินที่มืดสลัวความรู้สึกหนาวเย็น เริ่มแผ่กระจายไปทั่วร่างกายขององค์พวกเขาเมื่อพวกเขาหยุดอยู่หน้าประตูห้องที่พนักงานเปิดให้ดูพวกเขาเห็นว่าห้องนั้นยังคงปิดสนิท ไม่มีอะไรผิดปกติภายนอกแต่ในใจของพวกเขากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พนักงานหยุดและพูด ที่นี่ไม่มีอะไรครับ ห้องนี้มักจะเงียบและไม่มีผู้เข้าพัก เพราะมันเป็นห้องที่เก่าแก่ที่สุดของโรงแรม เมื่อประตูห้องถูกเปิดออกภายในห้องนั้น มีความเงียบเชียบไม่มีสิ่งใด ที่ทำให้เกิดความน่าสงสัย เพียงแค่สภาพห้องดูเก่าไปหน่อย เตียงที่ถูกทิ้งไว้ ในมุมห้องมีฝุ่นปกคลุม และการตกแต่งภายในห้องก็ยังคงรักษารูปแบบที่คล้ายคลึงกับส่วนอื่นของโรงแรมแม้กระทั่งภาพวาดเก่าบนผนัง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆ อาร์ตพูดขึ้นอย่างผิดหวัง แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องนั้นเสียงเบาๆ เช่นเสียงกระซิบมันดังมาจากทิศทางของเตียงเก่าในมุมห้อง เสียงนั้นดูเหมือนจะเป็นเสียงบางสิ่งที่ไม่อาจจับต้องได้ ได้ยินไหม เบลถามเสียงเบา และมองไปที่ห้องด้วยความระมัดระวัง ใช่ มันเหมือนกับเสียงกระซิบ มินตอบ พนักงานยิ้มบางๆแล้วพูดอย่างใจเย็น เสียงนั้นมาจากฝีมือของการเสื่อมสภาพของอาคารครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกว่าคำตอบนั้น ไม่เพียงพอเสียงกระซิบนั้น เหมือนจะเป็นคำพูดที่เบามาก แต่มินรู้สึกว่าเธอได้ยินคำพูดที่ชัดเจน ช่วยอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวคำพูดนั้น ดังก้องในหูของเธอทำให้เธอสะดุ้ง เราไปกันเถอะโตโต้พูดพร้อมกับดึงพวกเพื่อนๆกลับไปที่ทางเดิน ในขณะที่พวกเขากำลังจะเดินกลับไปที่ห้องพักพนักงานก็ยิ้มอีกครั้งและพูดขึ้นว่า ขอโทษครับถ้าทำให้ทุกท่านรู้สึกไม่สบายใจเราไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มากนัก เมื่อกลับไปที่ห้องของพวกเขาทุกคนต่างรู้สึกถึงบรรยากาศที่เงียบสงัดและแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับตาดูพวกเขาเพิ่มขึ้นท่ามกลางความเงียบทุกคนตัดสินใจว่าพวกเขาต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่พวกเขากลับไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะค้นพบความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด ในที่สุดคืนสุดท้ายในโรงแรมที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นก็มาถึงกลุ่มเพื่อนสี่คนรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปอย่างช้าๆทุกคนต่างรู้สึกถึงความไม่ปกติที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสียงกระซิบจากห้องที่ว่างเปล่าเสียงกรีดร้องที่แปลกประหลาดเมื่อกลางคืนความรู้สึกไม่สบายใจจากพนักงานที่ดูจะรู้เรื่องบางอย่างมากเกินไปและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งกำลังจับตาดูพวกเขา เราไม่สามารถทิ้งเรื่องนี้ไว้ได้แล้วอาร์ตพูดอย่างหนักแน่นในคืนที่สี่ ถ้าพวกเรากลับไปโดยไม่รู้คำตอบเราคงจะไม่สบายใจตลอดไป ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยความสงสัยและความกลัวเริ่มท่วมท้นพวกเขาตัดสินใจออกตามหาคำตอบสุดท้ายในคืนนี้ ซึ่งอาจเป็นการค้นพบสิ่งที่พวกเขาไม่อยากรู้ก็ได้ ไปห้องเก่าอีกครั้งกันเถอะมีนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแม้จะรู้สึกหวั่นใจแต่เธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาเดินกลับไปที่ห้องที่พนักงานบอกว่าไม่มีอะไร ซึ่งอยู่ที่ปลายทางเดินทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติเมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปภายในแต่ภายในห้องนั้นกลับเต็มไปด้วยความมืดมิดไม่มีแสงสว่างใดๆนอกจากแสงไฟจากทางเดินที่ลอดผ่านช่องใต้ประตู ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงกดปุ่มดังจากข้างในเสียงที่เหมือนกับการขยับของบางสิ่งบางอย่างในมุมห้อง อะไรนะเบลถามในขณะที่เดินเข้าไปใกล้ห้อง ระวังตัวด้วยอาร์ตพูดในขณะที่เขาเดินนำไปข้างหน้า เมื่อทุกคนเดินเข้าไปในห้องทุกอย่างเริ่ม เผยออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัวภายในห้องนั้น มีภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเตียงไม้เก่า และมุมห้องที่ดูเหมือนจะมีเงาปรากฏออกมา ขณะนั้นเองมีเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนท่วมท้นไปทั่วห้องมีบางสิ่งที่ดูเหมือนจะปรากฏออกมาจากมุมมืดของห้องทุกคนยืนอึ้งอยู่กับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเตียงในตาของเธอว่างเปล่า และไร้ชีวิตชีวา ใครใครที่นี่มีนถามเสียงเบา แต่ไม่มีคำตอบเสียงกระซิบยังคงดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว แล้วทุกอย่างก็เงียบไปหมด นี่มัน อะไรกัน โตโต้พูดอย่างตื่นตระหนกขณะมองไปยังภาพหญิงสาวที่ยังคงนั่งอยู่ในมุมห้อง ทันใดนั้นทุกคนก็ตระหนักว่าภาพนั้นไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่มันคือภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยพักอยู่ในห้องนี้ในอดีต ซึ่งมาจากความทรงจำที่ไม่เคยหลุดพ้นไปจากโรงแรมแห่งนี้ เธอคือใคร เบลถามเสียงสั่น มีนยืนอยู่ท่ามกลางภาพนั้น โดยไม่สามารถหลบสายตาจากหญิงสาว ในภาพได้ภาพนั้นค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไปเหมือนกับหญิงสาว ในภาพกำลังยิ้มออกมาอย่างเย็นชาใบหน้าของเธอเริ่มเบลอและคลุมเครือ จนแทบไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เธอไม่ใช่แค่ภาพ มีนพูดเสียงสั่น เธอคือบางสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน อาร์ตพูดขึ้นขณะที่เขาพยายามจับมือของเพื่อนๆให้หยุด พวกเราอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างไป เข้าใจผิดอะไร โตโต้ถามอย่างโมโห เรากำลังเจอเรื่องที่อธิบายไม่ได้อยู่ ในขณะที่พวกเขายืนพูดคุยกันด้วยความหวาดกลัวภายในห้องที่เคยเงียบสงัดกลับมีแสงไฟสว่างขึ้นอย่างฉับพลันจากเครื่องกระตุ้นบางอย่างบนผนังทำให้บรรยากาศทั้งหมดดูแปลกประหลาดและยิ่งทำให้กลุ่มเพื่อนรู้สึกถึงความคุกคามที่ใกล้เข้ามา ทันใดนั้นเองพวกเขาก็เห็นหญิงสาวในภาพนั้น เริ่มเคลื่อนไหวมันเหมือนกับเธอกำลังยืนขึ้นจากเตียงและก้าวออกมาจากกรอบภาพในขณะที่พวกเขายืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดมันก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเสียงของหญิงสาวดังก้องไปทั่วห้อง ทุกคนรีบวิ่งออกจากห้องในทันทีหายใจหอบรุนแรงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อพวกเขากลับไปที่ล็อบบี้เพื่อหาทางออกจากโรงแรมที่น่าสะพรึงกลัวนี้พวกเขาตระหนักว่าไม่มีคำตอบใดที่จะสามารถทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากความกลัวที่ฝังแน่นนี้ได้เมื่อพวกเขาออกจากโรงแรมไปทิ้งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไว้เบื้องหลังพวกเขากลับไปยังบ้านเกิดของตนโดยมีความรู้สึกเหมือนบางสิ่งยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในจิตใจพวกเขา โรงแรมลึกลับนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิมโดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นเจ้าของและใครจะกล้ากลับไปอีกครั้ง